งูใหญ่กระทบแน่หากขาดอเลสซานโดร บาสโตนีกำแพงทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลถ้วยซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางอินเตอร์มิลานเคยเป็นแชมป์รายการนี้ถึง หก สมัย และเป็นแชมป์เก่าในปีที่แล้ว ซึ่งถ้าเจ้าตัวทดสอบความฟิตไม่ผ่านก็มีผลกระทบกับทีมอย่างแน่นอน เพราะในช่วง สามถึงสี่ ฤดูกาลหลังแฟนงูใหญ่คงทราบดีว่าบาสโตนีเป็นหัวใจในแผนแนวรับที่มีผลงานดีตลอดในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเขาสามารถเดินเกมรุกได้อย่างน่ากลัวอีกด้วย มีส่วนพาทีมได้แชมป์หลายรายการ แถมเจ้าตัวก็มีข่าวกับหลายทีมในยุโรปค่ะ แต่บาสโตนีอาจจะมีสิทธิ์พลาดลงนัดสำคัญที่จะชิงกับทีมที่มีเกมรุกน่ากลัวอย่างลาน้ำ นาโปลี ที่จะต้องรับมือกับกองหน้าที่ครบเครื่องอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮน คงต้องมาตามลุ้นกันค่ะว่าอเลสซานโดร บาสโตนีจะทำร่างกายฟิตทันพร้อมลงสนามหรือไม่ นัดชิงชนะเลิศนี้จะแข่งที่สนาม เอ เอส ยู Stadium กรุงริยาดในประเทศซาอุดีอาระเบียที่มีแฟนฟุตบอลทั่วโลกรอชมอยู่ ซึ่งรายการนี้มีเงินรางวัลสำหรับแชมป์ถึง แปด ล้านยูโร รองแชมป์รับไป ห้า ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นเงินรางวัลที่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ